ปฏิเสธไม่ได้นะครับผมกับกระบะสายพันธุ์แกร่งยุคนี้ต้อง Ford Ranger เท่านั้น สวัสดีครับ ผมจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุม วันนี้เรามีรถรีวิวมานำเสนอกับ ชุดแต่งนะผมสไตล์อเมริกานะผมก็จะเป็นแบบ วายบอดี้ ยกสูง 2 นิ้วนะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัว ล้อแม็กขนาดขอบ 20 นะผมแล้วก็ออฟเซ็ตที่แบบว่าพอดีซุ้มนะผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชุดแต่งที่หล่อเหลา แล้วก็เหมาะกับยุคนี้นะครับผม ก็เป็นรุ่นที่อยู่ข้างๆผมคันนี้นี่เองนะผมก็จะเป็นรุ่น XL Plus 4 ประตูนะผมตัวนี้ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เองก็ มีกำลังแรงม้าถึง 160 แรงม้า พร้อมกับเกียร์ 6 สปีดนะครับผมตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคาแล้วก็น่าใช้งานมากนะผมราคาไม่แพงด้วยนะผมแล้วก็ วันนี้ชุดแต่ง ของเจ้าตัว XL Plus คันนี้เราแต่งให้กับลูกค้าฟรีๆเลยนะผมเราแต่งให้นะผมแล้วก็ลูกค้าแค่ กำเงินดาวมาอย่างเดียวนะผมแล้วก็ได้ชุดแต่งเซตนี้ไปเลย เดี๋ยวลองตามเข้ามาดูกันเลยนะผมว่าเจ้าชุดแต่งเซตนี้ที่เราแถมให้บอกว่าเป็นทรงแบบอเมริกาเนี่ย มันเป็นแบบไหนลองตามเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เราเริ่มเข้ามาดูชุดแต่งกันเลยดีกว่านะครับผมของเจ้าตัวชุดแต่งสไตล์อเมริกาคันนี้นะผมก็เริ่มตั้งแต่ด้านบนฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เราใส่ให้เป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะครับผมก็เป็นของฟิตนะผมสัญลักษณ์ก็เป็นรูปแรดนะครับผมทำสีเดียวกับตัวรถก็คือสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนะครับผม เป็นลูกเล่นนิดๆนะครับผมแล้วก็ ตัวสกู๊ปเนี่ยเรายิงซิลิโคนให้รอบๆตัวสกู๊ปเลยนะผมแล้วก็คือเก็บงานให้อย่างดีนะผมเรียบเนียน นะครับ แบบนี้เลย ต่อมาในส่วนของตัว ไฟหน้านะผมไฟหน้าก็ได้ทำการอัปเกรดเพิ่มเติมให้เป็นไฟหน้าแบบมัสแตงนะผมเพื่อให้เข้ากันกับชุดแต่งนะครับผมโดยการเพิ่มขีด 3 ขีดเข้าไป แล้วก็ใส่ เป็นไฟ daylight ด้านล่างพร้อมกับวงแหวนที่เป็น LED แล้วก็ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ที่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูอีกข้างหนึ่งเนาะ นี่ดูไปก่อนข้างหนึ่งนี่ลองดูอีกข้างนะครับ นี่ โอเคครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าของชุด F150 ที่เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมกับตัวฟอนต์ FORD ที่เป็น 3 มิติทำสีเทาดำ พร้อมกับติดไฟ LED ด้านบนให้นะผมตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ ตัวที่มีตะแกรงรังผึ้งอยู่ด้านข้างนะผมแล้วก็มีช่องระบายอากาศได้ดีนะผมเพื่อช่วยระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ ต่อมาในส่วนของตัว สัญลักษณ์หลักเลยของ F150 ตัวนี้นะผมก็จะเป็นไฟรูปตัว C ที่อยู่ด้านใต้ไฟหน้าทั้งสองข้างนะผมที่เป็น LED สีขาวนวลๆแบบนี้นะผมก็จะเป็นสัญลักษณ์หลักของเขาเลย ต่อมาตัวกันชนด้านล่างนะผมก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผม นี่ พร้อมกับติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับผมเพิ่มเติมให้เพราะว่าจากโรงงานเดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม ตัวด้านล่างยังมีตัวแข้งกันหินนะครับผมนี่ ตัวนี้ แบบนี้เลยนะผมเท่ๆแบบนี้เลย นี่ด้านหน้าก็มีเท่านี้นะผมเดี๋ยวตามไปดูต่อด้านข้างนะครับ ต่อมาด้านข้างนะผมก็เราทำการตีโป่งแก้มข้างให้นะผมก็เป็นแบบนี้นะผมเพราะว่าเป็นชุดวายบอดี้ ก็จะทำให้ รถดูมีมิติแล้วก็สวยขึ้นนะผมแบบนี้เลยนะผมโป่งขึ้นมาจาก เดิมนะผมประมาณ 3-4 นิ้วเนี่ยนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวครีบฉลามเหมือนของแรปเตอร์เลยนะครับผมคล้ายๆกัน นะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวคิ้วล้อเนี่ยเหมือนของแรปเตอร์เปียบเลยก็จะเป็น6นิ้วแบบเรียบ นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับผมช่วงล่างก็จะเป็น ล้อแม็กนะครับผมของ Galaxy นะผมตัวนี้ขนาดขอบ 20 -24 นะผมพร้อมกับยาง 265 50 นะครับผมตัวนี้ เป็นยางของโอตานิเนาะที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าตัวนี้ แล้วก็ เซตระบบโช้คอัพใหม่ด้วยการยกเพิ่ม 2 นิ้วนะผมพร้อมกับใส่ลูกหมากกันโคลง เปลี่ยนปีกนกเป็นของยูนิคอร์นให้นะครับผม นี่แบบนี้เลยนะผมสำหรับตัวช่วงล่างนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะผมกระจกมองข้างก็ใส่ที่ครอบกระจกให้เป็นแบบไฟ LED สีขาวนวลนะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยววิ่งด้านบนนะผมพร้อมกับตัวไฟส่องสว่างที่กระจกด้านใต้นะผมเวลาเราเปิดประตูตรงนี้ ไฟมันจะส่องสว่างให้นะครับแบบนี้เลย ต่อมาในส่วนของตัวลายสติกเกอร์นะผมตัวนี้เป็นลายแบบสิงโตนะผมแล้วก็ ตัดตัวอักษรของลูกค้าที่ลูกค้าส่งมาให้นะผมตัวนี้ แบบนี้เลยตัวลายสติกเกอร์เนี่ยถ้าเกิดลูกค้ามีลายที่ชอบอยู่ในใจนะผมสามารถส่งมาให้เราได้นะผม ต่อมาในส่วนของตัวฟิล์มติดตั้งให้เพิ่มเติมเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 ชิ้นนะผมแล้วก็ตัวราวหลังคาสีดำด้านด้านบนนะผมแบบทรงสปอร์ตเหมือน Wildtrak เลย นี่ ด้านท้ายกระบะนะครับผมตัวนี้ก็ ติดตั้งนี่ก่อนก็ได้ติดตั้ง roll bar เพิ่มเติมให้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับผมพร้อมกับตัวตะแกรงขนสัมภาระด้านบนนะผมที่เป็นของ Outlander ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เผื่อลูกค้าต้องการออกแคมปิ้งอะไรเงี้ยขนสัมภาระไปด้านบนได้นะผม ในส่วนของตัว body ด้านท้ายนี่เราก็ทำการตีโป่งเพิ่มเติมให้นะผมนี่ดู จากไฟท้ายนะผมนี่มัน ยื่นออกมาเนาะเป็นโป่ง นี่ทำให้รถดูมีมิติขึ้นแล้วก็กว้างใหญ่ขึ้นนะผม ต่อมาในส่วนของตัวไฟท้ายเปลี่ยนให้เป็นไฟท้ายแบบ LED เป็นรูปตัว C นะผมตัวนี้ พร้อมกับติดตั้งฝาครอบกระบะท้ายที่เป็น ตัวอักษร FORD แบบ3มิติทำเป็นสีเทาดำให้นะครับผม นี่แบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนติดเป็นสปอยเลอร์นะผมสีดำเงานะผม นี่ โอเค ต่อมาตัวกันชนท้ายนะผม นี่ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นกันชนท้ายของ TTN Hyper Sport นะผมตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับผมพร้อมกับตัวนี้ <coughs> มีไฟถอย นะครับผมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ นี่ แบบนี้เลยแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เรายังติดตั้งกล้องถอยเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับเห็นไหมตัวนี้ แบบนี้เลย ตัวนี้มันจะออกที่จอด้านหน้านะผมถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองตามไปดูต่อภายในนะผมเจ้าตัวภายในคันนี้ ก็เราทำเบาะมาใหม่นะผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะผมว่าเบาะเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเป็นสีอะไรลองตามเข้าไปดูในรถนะครับ เปิดเข้ามาภายในตัวรถนะครับผมเห็นอย่างเด่นเลยเบาะนะผมเป็นสีแบบเบาะคอนยักเลย ตัวนี้สีเดียวกับที่อยู่ในเอเวอเรสต์ตัวราคา1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 7นะครับผมตัวนี้ นี่บอกได้เลยว่าพรีเมียมมากเลยนะผมหรือว่า อาจจะอยู่ในรถเบนซ์นะผมหลายๆรุ่นนะผมหรือว่ารถ BM นะผมเพราะว่าเบาะสีนี้เนี่ยครับเป็นเบาะหนังนะครับเห็นไหมครับ นี่ <coughs> เท่านั้นยังไม่พอเรายังติดตั้งจอ Android แบบทัชสกรีนเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับนี่เห็นไหม ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสามารถดู YouTube ได้นะครับผมนี่ตัวนี้มันแจ้งเตือนนะเราปัดไปเนี่ยถ้าเรา เปิดต้องเปิด hotspot จากโทรศัพท์มือถือของเราเข้าไปนะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัวนี้ มีกล้องนะครับผม นี่กล้องด้านหน้ากล้องด้านหลังเนาะ กล้องไปไหนวะ นี่กล้อง ติดกล้องให้กูซะแล้ว นี่นะครับผม มีกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้านะครับผมติดอยู่ตรงนี้แล้วก็จะออกที่จอนี้นะครับผมตัวนี้ ใช้งานง่ายนะครับผมแค่ระบบสัมผัสเพียงปลายนิ้วนะ ตัวนี้เราแถมให้กับลูกค้าหมดเลยทุกชิ้นนะครับผมทั้งภายนอกและภายในรับรองว่าเท่มากเลย ถ้ายังไงเดี๋ยวลองไปคุยกันต่อหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับผมด้านหน้ารถอีกทีหนึ่ง เกี่ยวกับช่องทางการติดต่อหรือว่า รายละเอียดของตัวรถหรือว่าอะไรต่างๆนะผมลองตามไปต่อกันที่ด้านหน้าอีกทีนะครับจบลงไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว XL Plus 4 ประตูแต่งสไตล์อเมริกาคันนี้นะผมก็บอกได้เลยว่าให้นะผมทั้งภายนอกและภายในเลยแต่งให้จริงนะผมแต่งให้ฟรีนะผมย้ำเลยนะครับผมก็กำเงินดาวมาเท่านั้นนะผม ถ้าลูกค้านะผมท่านใดสนใจสไตล์การแต่งรถแบบทรงอเมริกาคันนี้นะผมก็สามารถ ทัก ข้อความเข้ามาได้ทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมหรือว่าจะเป็น เพจหรือว่า add LINE เข้ามาที่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะผมถ้ายังไงก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะผมเผื่อว่า ผมทำคลิปหรือว่ามีรีวิวรถคันหน้าผมก็จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็ รอติดตามไว้นะครับผมว่าคันหน้าผมจะมีรุ่นไหนแต่งแบบไหนมานำเสนอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คันหน้านะครับสวัสดีครับ